พูดถึงเรื่องงานแสดงพูดถึงละครต้องบอกว่าละครไทยยุคทีวีดิจิตอลเนี่ยคุณผู้ชมกว่าจะแบบประสบความสำเร็จทุกครบทุกมิติเนี่ยลำบากนะ
ค่ะ แข่งกันเยอะนะ
ใช่ หลาย
โอ้
ใช่นะคะหลายปัจจัยหลายอย่างกว่าจะได้ทั้งเรตติ้งฟาดทั้งกระแสเนี่ยโอ้โหปัจจัยสำคัญก็คือผู้จัดละครค่ะ
อย่าง อืม ค่ะ
วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐมีสกู๊ปเด็ดค่ะผู้จัดละครมือทองยุคทีวีดิจิตอลที่ทำละครเรื่องไหนก็ปังก็ฟาดทุกเรื่องเลยค่ะคนแรกไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะแม่ดิฉันเองค่ะ
ใครคะ
ใครคะ
พี่ชอตค่ะ
สุดยอดเลย
นี่
เรียกแม่เพราะว่าอยากเล่นละครกับเขาค่ะนี่นะคะเป็นแม่ทัพของค่ายเชนสองห้าหกหนึ่งค่ะก็อย่างที่ทราบกันนะคะตอนนี้พี่ชอตเป็นฟรีแลนซ์ไปได้ทุกที่นะคะแล้วก็มีละครปังๆทั้งนั้นค่ะเพียงไม่กี่ปีนะคะพี่ชอตก็ฝากฝีไม้ลายมือสร้างปรากฏการณ์ละคร
ค่ะยกมือไหว้ เออ
fever ได้หลายเรื่องทีเดียวเลยค่ะ
อืม
อย่างที่เพิ่งจบไปกระเช้าสีดา
โอ้โฮ
ใครไม่ดูบ้างถล่มทลายคุณผู้ชมกระแสดีมากนะคะแล้วก็ส่งให้คุณก๊อตจิรายุแล้วก็กรีนอัชราพรเนี่ยพูดตรงๆกลับมาฮอตอีกครั้งหนึ่งขึ้นแท่นเป็นซุปตาแถวหน้าค่ะย้อนกลับไปอีกนิดนึง
ใช่ อืม
หลงไฟได้ดูไหมเรื่องนี้โอ้โห
อืม ใบเฟิร์นไงเรื่องเนี้ย
ใช่อีกเรื่องหนึ่งใบเฟิร์นก็เล่นนะคะใบไม้ที่ปลิดปลิว
เออ ค่ะ
โอ้โ
เออ
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคุณผู้ชมพูดตรงๆเลยใบเฟิร์นดังเพราะว่าพี่ชอตนี่แหละ
ฮ อา ได้รับเสียงชื่นชมมาก
จริงคือแบบว่ามันเป็นเรื่องที่เข้มข้นมากจริงๆนะคะ
ตีบทแตก อืม
แถมปีหน้าค่ะเห็นบอกว่ามีละครอีกหลายเรื่องคุณผู้ชมจับตามองไว้เลยนะคะรับรองว่าหลากหลายช่องเห็นไหมนักแสดงเขามีคริสหอวังเมื่อสักครู่น้องก้าวสุภัสราดังๆทั้งนั้นปังๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ อ้อ พี่แจ๊คอยากร่วมงานกับพี่ชอตมาก
ใช่ค่ะ
ขอละครสัก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เรื่อง
โอ๊ย พอเอาเรื่องเดียวก่อน
รับ
เอาเรื่องเดียวก่อน
เอาเรื่องเดียวก่อนเออ
เออ
นะคะ
เออ
ส่วนอีกคนหนึ่งมือทองสุดๆค่ะ พี่แอนทองประสม เพราะว่าไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมนะ ละครที่ถูกสร้างโดยค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยของ
อา
อ๋อ
พี่แอนนะ
ค่ะ
ได้รับความน่าสนใจทุกทีเลย ปังมากตั้งแต่ยุคอนาล็อกเลย
อืม
อืม
พอเข้าสู่ยุคทีวีดิจิตอลเนี่ย ตอกย้ำความเลิศได้เหมือนเดิมค่ะ อย่างเรื่องล่าสุดที่จบไป อกเกือบหักแอบรักคุณสามีแค่ชื่อเรื่องก็เก๋แล้วคุณนะ
อ่า
โ
นิ้วมาก
ค่ะ
กยกระแสระหว่างการออกอากาศไปแบบโอ้โหท่วมท้นจริงๆเลยนะคะหรือจะย้อนไปก่อนหน้านั้นนิดนึง แอบรักออนไลน์เงี้ย
อืม
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ค่ะ
ลิขิตรักตอนนี้ก็กำลังรีรันกันอยู่ แล้วก็โกยเรตติ้งกันอยู่ เชื่อว่าหลายท่านกำลังดูกันอยู่เหมือนกันนะปังทุกเรื่องค่ะ
ณเดชน์ยาย่าเออ
ดังนั้นจับตาดูให้ดีเลยดีกว่า ปีหน้าเนี่ยละครคือเธอเนี่ยนะคะ แสดงโดยมาริโอและยาย่าคุณ
โอ้โหเรื่องนี้สวยหล่อ
ภายใต้การดูแลของผู้จัดแอนทองประสมเนี่ยจะปังเหมือนเรื่องก่อนๆหรือเปล่ามาตามดูกันได้ปีหน้านะคะ
อืม
ได้ติดตามแน่นอน
ละมุน
แค่เห็นภาพแค่นี้ก็อยากดูแล้ว
ค่ะ
ใช
เนาะ เออ นะคะ
่
อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ
อุ้ย
ไปฝั่งวิกหมอชิดกันบ้าง ก็ขอยกให้สาวเก่งคนนี้เลยละกัน พี่สาวคุณแจ๊กกะลีนเลยอืมคุณหนิงปณิตาค่ะ
คุณหนิงปณิตา
บอกเลยว่าผลงานละครภายใต้การดูแลของพี่หนิงเนี่ยไม่ธรรมดานะจ๊ะ
อืม
แต่ละเรื่องที่ผ่านมา
ค่ะ
โอ้โห บอกเลยว่าขึ้นหิ้งทั้งนั้น อย่างละครเรื่องโซ่เวรี
อืม โอ้โ
อืม
เป็นยังไงได้ดูกันนะป่ะ
ห
ค่ะ
เมื่อวานรีรันตอนจบได้เรตติ้งเกือบห้า
นั่นไง
สนุกนะ คือพระนางเขาเคมีเข้ากันไง
เออ ใช
ปัวปะนะคะ
่
บอกเลยว่าประทับใจนะคะ แฟนละครไปเลยกว่าเรตติ้งแล้วก็กระแส แถมยังแจ้งเกิดให้กับคุณเข้มหัสวีแล้วก็น้องมุกดาด้วยโด่งดังมากเลยเป็นพระเอกแถวหน้าของช่องเจ็ดนะคะแล้วก็มีงานต่างๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยแถมเรื่องก่อนๆค่ะระบำมารหรือว่าอีพริ้งคนเริงเมือง
อืม เข้มหล่อจัง อืม โอ้โฮ นี่ก็จัด นี่ก็แซ่บ
บอกเลยว่าแซ่บจัดจ้านมากได้รับคำชมในด้านของ production ค่ะแล้วก็ความเข้มข้นของเนื้อหาที่เต็มๆนะบอกเลยว่าสำคัญมากกับผลงานเหล่านี้ค่ะยังทำให้พี่หนิงปณิตานะในนามผู้จัดละครจากค่ายนีโน่บราเธอร์ค่ะ
อืม ค่ะ อ
อืม
เป็นที่จับตาในการสร้างละครอย่างต่อเนื่องด้วยนีโน่บราเธอร์นี่คือพี่หนิงร่วมกันทำกับพี่นีโน่ใช่ไหม
าค่ายพี่นีโน่ ใช่นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แล้วก็มีละครอีกหลาย
ค่ะ
หลากหลายเรื่อง เคล็ดลับคืออยู่ที่ไหนรู้ไหม
อืม
อยู่
ทำไม
สำหรับคุณหนิงอะ
ไหนคะ
มูเตลูไงเธอ
โอ
เออจริง
ร้อบที่แล้วที่ไปถ้ำนาคีนาคานี่ก็ไปขอเรื่องละครเลย
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
แล้วมันจริงจริงนะ ละครปังทุกเรื่อง ทั้งที่ตอนแรกก็คือแบบยังไงอะ ตอนแรกที่เรื่องเข้มโซ่เวรีอะ
ค่ะ
อ่า
เอาพูดตรงๆเข้มยังไม่ดังไงก็บอกหนิงจะได้ไหมเนี่ย
ค่ะ อืม
อ๋อ
สรุปละครออนดังปั๊บเลย
อ้า
ใช่
จริงต้อง
ว
ละครก็ดังพระนางก็ดังเป็นพลุแตกกันแบบนี้นะสุดยอดจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมเอามาพูด
ติดตาม ค่ะ อืม